ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามารู้จักนะครับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาดวงตานะครับ เรื่องหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยวันนี้คือเรื่องของสารพันปัญหาดวงตาที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคต้อครับในฐานะเป็นจักษุแพทย์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์และคณะแพทย์นะครับจริงๆก็อยากจะบอกว่าเรื่องของโรคตาเนี่ยเป็นโรคที่สำคัญอีกโรคหนึ่งที่คนไทยเราเนี่ยเจอกันค่อนข้างเยอะมากครับถ้าพูดถึงเรื่องโรคต้อเนี่ยทุกคนก็สงสัยเอ๊ะโรคต้อคืออะไรฮะคำว่าต้อเนี่ยเป็นคำไทยนะฮะแปลตรงๆเลยครับแปลว่าดวงตาครับเพราะฉะนั้นโรคต้อก็ต้องเป็นโรคที่เกี่ยวกับดวงตานะครับอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีหลักๆเนี่ยโรคต้อเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด4แบบแล้วกันที่คนไทยเจอเยอะๆนะครับอันแรกคือต้อลมฮะอันที่2คือต้อเนื้อฮะอันที่3คือต้อกระจกและอันที่4ก็คือต้อหินนะฮะเราพูดง่ายๆกันก่อนดีกว่า2โรคแรกที่มันคล้ายๆกันก็คือต้อลมกับต้อเนื้อฮะจริงๆต้อลมกับต้อเนื้อเนี่ยเป็นโรคกลุ่มเดียวกันครับมันเกิดจากความเสื่อมสภาพนะครับของตัวเยื่อบุตาข้างๆตรงตาขาวเนี่ยฮะมันเสื่อมสภาพไปจากเรื่องของอายุก็ตามหรือว่าจากเรื่องของจากสาเหตุเช่นจากแสง UV เกิดจากการระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเกิดจากสิ่งพวกทำให้เกิดการอักเสบเล็กๆน้อยๆตรงรอบๆดวงตาฮะทำให้มีการเจริญผิดปกติของตัวเนื้อเยื่อตาขาวที่อยู่ข้างๆดวงตาเนี่ยฮะบางทีมันเจริญขึ้นมามีลักษณะเป็นวุ้นๆสีขาวๆฮะบางคนก็อาจจะมีสีแดงๆขึ้นมาได้ตอนแรกๆถ้ามันเป็นน้อยๆฮะอยู่ข้างๆดวงตาตรงตาขาวเนี่ยเราจะเรียกว่าต้อลม นะฮะแต่ถ้ามันเจริญโตเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไปในตาดำตรงส่วนที่ตาดำเนี่ยเราจะเริ่มเรียกว่าต้อเนื้อแล้วครับหรือว่า จะมีชาวบ้านหลายคนอาจจะเรียกว่าต้อลิ้นหมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับคือสรุปแล้วมันก็เป็นโรคกลุ่มเดียวกันครับแต่ว่าอันนึงมันจะรุนแรงน้อยอันนึงรุนแรงมากฮะถามว่ามันมีอาการยังไงบ้างครับนอกจากที่เมื่อกี้ที่หมอบอกว่ามันมีอะไรขาวๆที่ตรงข้างๆตาขาวหรือบางทีมันแดงๆเวลาโดนลมโดนแดดแล้วมันแดงอักเสบขึ้นมาแดงๆขึ้นมาเหมือนเป็นต้อลมอักเสบแล้วก็มันคลืบคลานเข้ามาตรงตาดำแล้วส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมีอาการเรื่องเคืองตาครับเวลาโดนลมโดนแดดนะบางทีมีน้ำตาไหลบางทีมีแสบตาอะไรแบบนี้ได้หรือบางคนถ้าเป็นต้อเนื้อเข้ามาปิดที่ตาดำก็อาจจะทำให้ตามัวได้ครับหรือบางทีมันจะไปดึงทำให้ความโค้งกระจกตาตรงข้างหน้าฮะที่เป็นกระจกตาใสๆเนี่ยทำให้มีการดึงให้มันมีบิดเบี้ยวไปนิดนึงจนทำให้เกิดภาวะตาเอียงก็ทำให้คนไข้มองเห็นไม่ค่อยชัดได้อันนี้คือต้อเนื้อกับต้อลมนะฮะถามว่าแล้วถ้าเราเป็นล่ะเราจะ เมื่อกี้เรารู้อาการแล้วแล้วเราจะรักษายังไง ปกติถ้าเป็นต้อลมนะฮะหลักการง่ายๆเลยเนี่ยหมอก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองฮะต้องดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าฮะคือถ้ามันมีเยื่อบุขาวๆขึ้นมาแดงๆเวลาโดนลมโดนอักเสบอย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องดูเอ๊ะเราเป็นไหมถ้าเป็นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังฮะก็คืออาจจะต้องใส่แว่นกันลมกันแดดนะฮะ แล้วก็สมมติถ้ามันมีคันมีเคืองเยอะๆเราอาจจะหยอดน้ำตาเทียมก็ได้ครับจะทำให้อาการระคายเคืองสบายขึ้นหรือสมมติถ้าในบางคนมันมีอักเสบเคืองๆมากๆหรือคันๆมากๆอาจจะมีการหยอดยากลุ่มที่ลดอาการระคายเคืองฮะและสมมุติถ้ามันเจริญเข้าไปตรงตาดำมันไปปิดตาดำเนาะเป็นต้อเนื้อนะเราอาจจะต้องมีการผ่าตัดหรือว่าเรียกว่าการลอกต้อออกนะครับก็อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราพบได้บ่อยนะฮะก็คือหลายๆคนอาจจะเจออายุ 40 ปีขึ้นไปก็จะเจอได้บ่อยมากโดยเฉพาะในคนไทยที่ต้องโดนลมโดนแดด อีกโรคหนึ่งครับคือโรคต้อกระจกฮะอันนี้ทุกคนก็คงได้ยินเอ๊ะโรคนี้เจอกันแบบเยอะมากเลยอายุพออายุสัก 60-70 เนี่ยเจอกันทุกคนฮะเพราะว่าต้อกระจกเนี่ยมันมีลักษณะความเสื่อมเหมือนกันครับมันเสื่อมที่ตรงไหนครับ มันเสื่อมที่ตัวเขาเรียกว่าเลนส์แก้วตาที่อยู่ข้างในดวงตา ข้างหน้าข้างบนสุดเนี่ยข้างหน้าตาสุดเนี่ยเป็นกระจกตาใช่ไหมครับตรงกลางเนี่ยเป็นช่องหน้าลูกตาแล้วข้างในลงขยับไปนิดหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเลนส์แก้วตานะฮะซึ่งมีลักษณะเป็นเลนส์ใสๆตอนเราเด็กๆมันจะใสมากเลยฮะแต่พอเราอายุเยอะขึ้นครับมันจะเกิดความเสื่อมสภาพนิดนึงฮะตามอายุมันก็จะสีขุ่นๆได้ ซึ่งโดยปกติมันก็จะขุ่นเริ่มขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นสีเหลืองๆฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็เกิดจากความเสื่อมสมรรถภาพตามอายุแต่ว่ามันก็มีหลายสาเหตุครับเช่นบางสาเหตุก็อาจจะเกิดจากเรื่องของการใช้ยาพวกกลุ่มสเตียรอยด์บางอย่างก็อาจจะเกิดการโดนแสง UV เยอะๆโดนแสงแดดเยอะๆหรือว่าเกิดภาวะอักเสบหลายๆอย่างในดวงตาก็อาจจะทำให้เกิดต้อกระจกเร็วขึ้นฮะและก็พอเกิดต้อกระจกแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงครับส่วนใหญ่คนไข้จะมาด้วยเรื่องของตามัวเพราะว่าแต่ก่อนเลนส์มันใสใช่ไหมครับแต่พอเริ่มมันขุ่นๆปุ๊บมันก็จะเริ่มมัวๆนะครับมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะจนบางคนตาบอดไปเลยครับ ถามว่าเราจะรักษาโรคต้อกระจกยังไงโดยปกติถ้าเป็นน้อยๆบางทีก็อาจจะใส่แว่นนะฮะบางทีแว่นตาก็จะช่วยทำให้การมองเห็นเนี่ยชัดขึ้นได้แต่ว่าถ้าเกิดเริ่มเป็นเยอะขึ้นฮะเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆเช่นมันมัวจนมองไม่เห็นเนี่ยจริงๆเราอาจจะต้องมีการสลายต้อกระจกฮะซึ่งจะเป็นการผ่าตัดเหมือนเป็นการผ่าตัดเล็กเปิดแผลเล็กๆนิดเดียวไปสลายเอาเลนส์ต้อกระจกที่มันขุ่นๆตรงนี้ออกแล้วเราก็จะใส่เลนส์ที่เป็นเลนส์เทียมนะฮะใส่เข้าไปซึ่งเลนส์เทียมตัวนี้ก็จะเป็นไปทำหน้าที่แทนเลนส์แก้วตาเดิมๆที่มันขุ่น ออกไปแล้วก็เราก็จะสามารถทำให้คนไข้กลับมามองเห็นได้ปกติครับโรคต้อหินเนี่ยดูเหมือนเป็นโรคที่ไม่มีอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นโรคที่เป็นภัยร้ายที่เป็นภัยมืดแล้วก็ เป็นโรคที่เราจะ สามารถคือรู้ช้าครับจริงๆพอจะรู้ทีนึงอาจจะเป็นเยอะแล้วคำว่าต้อหินนะหินมันคืออะไรหินก็แข็งใช่ไหมครับมันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากการที่ความดันตามันคั่งในตาจนมันทำให้เกิดความดันตาสูงจนให้ลูกตาเนี่ยมันแข็งเหมือนกับหินเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมาด้วยอาการปวดตาครับนะครับแล้วก็อาจจะปวดตาตาแดงอันนี้คือเป็นชนิดที่เป็นต้อหินฉับพลันแต่ถ้าเป็นต้อหินแบบที่เป็นไม่ได้ฉับพลันล่ะครับเป็นต้อหินที่แบบค่อยๆเป็นเรื่อยๆส่วนใหญ่คนไข้ก็อาจจะมาด้วยไม่ได้เรื่องของอาการปวดตาแต่ว่าอาจจะมาด้วยลานสายตาแคบลงเรื่อยๆเพราะเกิดจากการที่ความดันตาสูงๆเนี่ยมันไปทำลายเส้นประสาทตาที่อยู่ข้างหลังครับ พวกนี้จะไม่ค่อยรู้ตัวจะรู้ตัวทีนึงตอนที่แบบ สูญเสียการมองเห็นไปเยอะๆแล้วนะฮะโดยสาเหตุส่วนใหญ่นอกจากเกิดจากเรื่องของพันธุกรรมแล้วนะฮะต้อหินมันเกิดได้จากอย่างอื่นด้วยสเตียรอยด์เนี่ยก็เป็นตัวร้ายที่ทำให้เกิดต้อหินได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุที่ตาหลายๆอย่างก็ทำให้เป็นต้อหินได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นต้อหินเขาแนะนำว่าอายุ 40 ปีขึ้นไปควรต้องมาตรวจตาต่อเนื่องอย่างน้อย 1 ปีปีละครั้งเนี่ยเพราะว่าต้อหินเนี่ยเป็นโรคที่เราจะประเมินไม่เราอาจจะไม่สามารถสังเกตอาการได้ด้วยตัวเองอาจจะต้องมาตรวจกับคุณหมอนะครับโดยรวมสรุปแล้ววันนี้นะครับมีโรคเกี่ยวกับเรื่องของโรคต้อที่เจอบ่อยๆทั้งหมด 4 โรคสำคัญที่ทุกคนอาจจะต้อง เขาเรียกว่าสังเกตอาการตัวเองถ้าเป็นแค่ต้อลมต้อเนื้อก็อาจจะเป็นนิดหน่อยนะครับเป็นเยอะอาจจะผ่าตัดได้ต้อกระจกถึงแม้จะมัวก็ผ่าตัดได้รักษาได้นะครับแล้วก็โรคต้อหินถึงแม้เป็นเยอะก็อาจจะรักษาเพื่อชะลอให้มันไม่เป็นมากกว่าเดิมได้เหมือนกันทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมว่าการดูแลรักษาหรือการประเมินตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับแนะนำเลยครับถ้าอายุสัก 40 ปีขึ้นไปเนี่ยควรมาตรวจตาอย่างน้อยปีละครั้งถ้าเริ่มมีอาการมองเห็นผิดปกติหรือว่าเริ่มมีมันเนื้อเยื่อผิดปกติหรือมีประวัติครอบครัวที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคตาเราสามารถเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลนะครับเจอคุณหมอตาคุณหมอจักษุแพทย์นะครับอย่างโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ของเราอย่างคณะแพทย์ธรรมศาสตร์ของเราเนี่ยก็มีคุณหมอตาที่ดูแลตรงนี้ครบทุกสาขานะครับแล้วดูแลได้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างฝากอีกครั้งครับผมว่าอยากให้ทุกคนช่วยหมั่นดูแลตัวเองแล้วก็สังเกตอาการตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นเพราะว่าโรคทุกอย่างถ้าเราดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นสามารถ ประเมินตัวเองได้ก่อนแล้วเราก็ป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นยังไงยังไงมันก็รักษาได้แล้วก็จะทำให้สุขภาพดวงตาของทุกท่าน ดีแล้วก็สดใสครับขอบคุณครับ